อัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้หนูจะเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ดูว่าน้องพีพินจะอ่านได้ไหม ติดตามชมได้เลยค่ะกอไก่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 ขอไข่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 คอขวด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 คอควาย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 คอขึ้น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 เป็นไงบ้างคะ อ่านเก่งไหมคะวันวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาอ่านภาษาอังกฤษต่อนะคะ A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  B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  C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  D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  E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  ยังอ่านเก่งไหมคะ เดี๋ยวหนูจะอ่านกอไก่ให้ฟังนะคะกอไอกอไก่ขอไข่ในน้ำขอกวางข้างเราขอควายข้าวหน้าขอกันจังคังคาราคังฟังฟ้างองูใจกล้าจอจางใจดีชาชิงตีรังชาช้างวิ่งหนีชาโซรังที่กากาเซโซกัง ยายิงโซฟาเชเชดาสานตักซาปาตาสานทางพาทาเข้ามาละพาลามาโตนาดาชาบูเจ้าเลยนั่งนอนเนไม่มั่งนอเด็กตานี่มันตาตามลังถึงตาทงแหวนทนพอทหารออกทงนอนหนูขับไปบ่ไว้ไม้จับต้องพอปลาตาต้มพอพึ่งทำรังพอฟ้าคงทับพอไข่ทำ
Adam kaulah yang pertama turunnya ke dunia di alam yang semua.